พลังงานออร่านะคะของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ เรามาเช็คพลังงานผ่านหน้าไพ่กันค่ะ ก็ ฟังไว้เป็นการ guideline นะคะ ฟังไว้เป็นเรื่องเล่าเนาะ แล้วก็วีอยากเช็คพลังงานแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ดึงศักยภาพที่ดีนะคะของทุกคนที่ฟัง random ในวันนี้ออกมาให้คุณได้เชื่อมั่นในตัวเองด้วย แล้วก็มั่นใจในตัวเองค่ะ มาเช็คผ่านหน้าไพ่กันก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะใบแรกพลังงานของ The Chariot ค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องกำลังเหมือนได้เจอกับอะไรที่ไม่คาดฝัน แล้วก็ แต่คุณรู้แหละว่ามันคือบทที่ต้องเจอ คุณรู้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเจอ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าต้องเจอแบบนี้ ไม่คิดว่าจะต้องเจอในรูปแบบแนวนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วตัวของคุณเอาอยู่นะคะ เป็น The Chariot แล้วตัวของคุณเองอ่ะ มันผ่านอะไรพีคๆมาเยอะ มันผ่านอะไรที่ มันแปลกๆมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็จะเป็นคนที่แบบ จะกลัวอะไรกับแค่ละอองฝนนะคะ พายุที่ใหญ่กว่านี้คุณก็ผ่านมาแล้วค่ะ The Chariot นะคะ ใบแรกและใบที่2 พลังงานของ King of Pentacles รู้สึกว่าพลังข้างในของคุณมันเข้มแข็งขึ้น คือคุณเป็นคนที่ให้จบที่ตัวเองนะ เป็นพลังงานของคนที่ สุดท้ายแล้วตัวคุณเองจะรับจบ แล้วก็ที่รับจบเนี่ยคุณรับจบด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่รับจบด้วยการน้อยใจหรือว่าอะไร แต่สุดท้ายให้มันเป็นตัวคุณเอง ถ้าสิ่งต่างๆมันไม่เป็นไปในแบบที่มันอยากจะเป็นก็ไม่เป็นไรนะคะ King of Pentacles คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในด้านความรู้สึกความรักการคิดถึงผู้อื่นนะ อย่างหนักแน่น เพราะฉะนั้นมันจะแบบคิดถึงแบบไร้เงื่อนไขอะ ไร้เงื่อนไขก็คือคิดยังไงก็ได้ จะอยู่เคียงข้างหรือไม่เคียงข้างก็ได้ แต่ขอให้พวกเขาหรือว่าคนที่คุณได้รู้จักเนี่ยได้เติบโตขึ้นจริงๆ มันเป็นความรักที่คุณพร้อมที่จะไปได้เลยเสมอ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปเลยนะคะ แต่คุณอยากให้ทุกคนยืนได้ด้วยตัวเองอารมณ์แบบ ไม่ใช่ ตกปลาให้กินแต่ยื่นเบ็ดตกปลาให้อะไรอย่างเงี้ย เป็นพลังงานของครูอาจารย์นะคะ สายแข็งสายพระเดชนะคะ เพราะคุณก็มีแต่พระเดชจะหนักนะคะ คุณเป็นคนที่เน้นในเรื่องของ การกระทำอะไรอย่างงี้นะคะ อ่ะ และอีกหนึ่งใบค่ะโอ้โห พลังงานของ The Star คุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นนะคะ หลายคนอาจจะเป็นคนที่ทำงานด้านอินฟลูด้านออนไลน์นะคะ สามารถออกหน้ากล้องได้ หรือถ้าไม่ออกหน้ากล้องคุณก็จะพูดคุยกับผู้คนนะ มีหน้ามีตา มีหน้าตาที่ดีด้วยนะ อันนี้นะคะ The Star เนาะ แล้วก็คุณเป็นคนที่จะฮิลตัวเองเป็น เยียวยาตัวเองเป็น มีพลังแห่งการ เหมือน แมงกะพรุนเนาะ ไร้ความรู้สึกได้ ถ้าถึงเวลาที่ต้องไร้ความรู้สึกแต่รักษาชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณได้เจอคนที่ไม่น่ารักเนี่ย มันจะทำให้คุณอะ เปลี่ยนพวกเขาได้ ก็คือเมื่อเขาไม่น่ารักคุณก็ปล่อยเขาไม่น่ารักอยู่แบบนั้นจนพวกเขาน่ารักขึ้นเองได้อะไรแบบเนี้ย คือคุณจะไม่เข้าไปสอนเข้าไปขวานผ่าซากเข้าไปตัดสินใคร คุณให้ทุกคนเป็นในแบบที่ทุกคนเป็น แล้วคุณก็ดำเนินชีวิตของคุณไปในแบบที่คุณเป็น คุณไม่ตัดสินผู้อื่นในด้านของการใช้ชีวิตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจึงกลายเป็นคนที่โดดเด่นแล้วก็ไม่ได้มีปัญหากับผู้อื่น เลยนอกจากว่ามีคนมีปัญหากับคุณนะ แล้ว The Star เนี่ยคุณกำลังถูก เขาเรียกว่ากำลังถูก สร้างกำลังถูกนำเนาะกำลังถูกนำทางนะด้วยเข็มทิศที่มาจากจิตวิญญาณและความจริงของคุณด้วยนะคุณเป็นคนที่น่าจะฟังเสียงจากเบื้องบนได้เป็นคนที่เชื่อมั่นในคุณงามความดีอะไรเงี้ยมาเลยกลายให้คุณกลายเป็นคนที่แบบพอเดินสวนทางแล้วดูแปลกดูแตกต่างด้วยนะคะแต่มีเทสนะดูดีนะสามารถที่จะ เป็น อะไรที่ มีออร่าด้วย เดี๋ยวดิมีออร่านะคะมีความโดดเด่นนะคะแล้วก็มีความ ส่องแสงตลอดเลยเป็นคนมีความหวังนะพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอแรนดอมในวันนี้เนาะก็เป็นพลังงานของคนที่ครบเครื่องนะเท่าที่วีดูจากหน้าไพ่แล้วมาดูพลังงานเสน่ห์ออร่าของคุณในช่วงนี้ว่าเป็นอย่างไรนะคะใบแรกค่ะ Five of Wands นะคะ คุณอาจจะผนึกอะไรบางอย่างแล้วนะคะคุณอาจจะ เริ่มต้นที่อยากจะทำอะไรที่มันเกิดผลมากมากๆแล้วนะคะเป็นพลังงานของคนที่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมุ่งตรงไปที่การงานเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นจึงทำให้คุณกลายเป็นคนที่ ตอนนี้ดูมีออร่ามากๆแล้วก็ดูไม่เหมือนใครต่อให้มีอะไรเกิดขึ้นตัวคุณเองก็ยังดำรงต่อไปพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะทำสิ่งต่างๆต่อไปค่ะและ8ไม้เท้านะด้านโลกออนไลน์หลายคนอาจจะมีการเพิ่มผู้ติดตามได้นะคะเนื่องด้วยผลงานของคุณโดดเด่นแล้วก็เข้าตากับพวกผู้คนที่เขาอยากจะมาสนับสนุน support หรือว่ารักและก็เมตตาในตัวของคุณเพราะฉะนั้นให้คุณจงมั่นใจในผลงานของตัวเองต่อไปทำในสิ่งที่คุณชื่นชอบต่อไปเพราะว่านั่นคือเสน่ห์นั่นคือจิตวิญญาณและความจริงของคุณที่ผู้คนนะคะที่ได้เข้ามารู้จัก คุณด้วยใจถ่อมจริงๆหรืออยากรู้จักคุณจริงๆเนี่ยก็จะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณมากๆเลยเป็นพลังของคนที่ กำลังจะโดดเด่นมากๆด้วยนะบนโลกออนไลน์ค่ะ8ไม้เท้าหรือว่าโดดเด่นในเรื่องของการสื่อสารมากขึ้นการพูดคุยกับผู้คนมากขึ้นด้วยนะคะและพลังงานแห่ง8เหรียญ88นะคะ8ไม้เท้าและ8เหรียญค่ะเสน่ห์และออร่าของคุณในช่วงนี้คือวีรู้สึกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตัวคุณเองยังคงดำรงชีวิตได้อย่างสง่างามแล้วก็ ไม่ลดทอนคุณค่าของคนอื่นหรือลดทอนคุณค่าของตัวเองนะคะเป็นพลังงานของคนที่นำพลังงานกลับมาที่ตน มี แต่ว่าไม่ได้เอามาเลยนะแต่คุณเอาไปให้คุณคำนวณแล้วถ้ามันไม่เกิดผลไม่อะไรคุณก็สามารถดึงกลับมาได้แล้วก็ คุณสามารถที่จะ เป็นส่วนหนึ่งได้แล้วก็ไม่เป็นส่วนหนึ่งได้ถ้าคุณรู้ว่า พลังตรงนั้นมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะวีรู้สึกว่าคุณมีการวินิจฉัยมีการแยกแยะของด้านพลังงานมากขึ้นมีสติมีญาณปัญญามากขึ้นในการที่จะพิเคราะห์สิ่งต่างๆรอบตัวนะคะและนะคะ10เหรียญโอ้โหเสน่ห์และออร่าของคุณช่วงนี้3ดาบค่ะคุณจะผนึก ด้านความเจ็บปวดของคุณได้ The Hermit คุณจะเยียวยาตัวเองได้นะคะและมันจะเป็นพลังที่แบบว่าเฮ้ยทำไมตัวคุณเองอ่ะเจออะไรมาหนักขนาดนี้แล้วเจออะไรแบบเนี้ยตัวคุณเองยังคงยืนอยู่ได้ตัวคุณเองยังคงไปได้ตัวคุณเองยังคง มีคุณค่ามีเสน่ห์มีออร่าอยู่วีรู้สึกว่าไม่ว่าจะมีใครมาทำร้ายหรือทำลายล้างคุณน่ะไม่ว่าเขาจะรู้หรือว่าไม่รู้ตัวก็ตามเนี่ยมันไม่สามารถที่จะดับความเป็นคุณได้เลยนะคะเพราะว่าคุณมีจิตวิญญาณที่มั่นคงแล้วก็เชื่อมั่นในการงานที่คุณทำวีรู้สึกว่าคุณช่วยผู้อื่นด้วยใจจริงแล้วก็ทำงานผ่านจิตวิญญาณและความจริงของคุณจริงๆเพราะฉะนั้นทุกผลงานทุกการหยิบจับของคุณเนี่ยมันจะกำเนิดเกิดผลให้กับผู้อื่นที่เขาต้องการจริงๆอะค่ะเพราะฉะนั้นคนที่ผ่านมาเจอแรนดอมในวันนี้ให้คุณจงเป็นแสง แม้มันจะมืดมิดเท่าไหร่หรือวันหนึ่งถ้าคุณได้ไปเจอแสงด้วยกันก็จงสว่างให้มันสว่างจ้าหรือว่าถ้าคุณยังเจอมืดอยู่ก็จงส่องสว่างให้กับตัวเองให้คุณได้เห็นทางคนที่เขาอยากจะมืดอยากจะปิดดับไฟของตัวเองก็เรื่องของเขาคุณก็เปิดแสงของคุณต่อไปนะคะเป็นภาพเห็นภาพไหมวีเห็นภาพเลยนะเมื่อกี้อ่ะนี่คือเสน่ห์และพลังงานออร่าของคุณในช่วงนี้ด้วยค่ะคือความเข้มแข็งทางด้านจิตวิญญาณนี่คือ น่าจะเป็นจิตวิญญาณแห่งนักรบมาค่ะด้าน Lightworker อะไรอย่างเงี้ยนะคุณแตกต่างจากผู้อื่นจนบางทีก็ต้องมานั่งปรับพลังงานว่าโอ๊ยพลังฉันอันนี้เกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วคุณเป็นคุณ ในเวอร์ชันนี้ดีแล้วค่ะอ่ะไปต่อนะคะต่อไป17นะคะกำลังเกิดผลที่อุดมสมบูรณ์และมั่นคงค่ะ และต่อไป999นะคะจงนิ่งเสียแล้วรู้ว่าเราคือพระเจ้าค่ะ และต่อไป5555นะคะทุกสิ่งกำลังอวยพรหัวใจที่ดีของคุณ นะคะ ไม่เป็นไรนะคะสิ่งต่างๆกำลังจะเกิดดอกออกผลแม้มีสิ่งบางอย่างที่ตัวคุณเองอาจจะต้องสูญเสียไปแต่สิ่งที่ได้มาก็จะ คุ้มค่ากับพลังงานที่คุณพัฒนาอย่างแน่นอนค่ะ โอ้ยนะและในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อที่12บอกว่าเมื่อท่านพบกับการทดลองใจต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีนะคะ คนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขเพราะเมื่อปรากฏว่าผู้นั้น ทนได้แล้วเขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตซึ่งพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้แก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์ค่ะก็ตามนี้ คนที่ผ่านมาเจอเนาะก็ยังต้องเฉิดฉายต่อไปนะคะโอเคค่ะวันนี้วีขอแนะนำนะคะเป็น Moisture Balm นะมีทั้งหมด3กลิ่นเนาะมีลาเวนเดอร์มีแอปเปิลแล้วก็มีมะลิด้วยนะคะสีฟ้านะคะก็สามารถมาสั่งซื้อได้นะคะเป็น Moisture Balm เป็นยาหม่องนะคะที่ใช้ในเวลาที่เรานั่งสมาธิหรือต้องการสมาธิก็ได้ค่ะหรือว่าใช้เป็นยาหม่องสามัญประจำบ้านได้ค่ะแล้ววีรับให้คำปรึกษาด้านชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณนะแล้วก็กำลังจะเปิดคอร์สสอนอ่านไพ่24นะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากสนใจก็เตรียมตัวไว้นะคะเดี๋ยววีจะมา บอกราคาแล้วก็มาบอกวันเวลาที่เราจะได้เรียนกันเดี๋ยวขอเวลาให้วีได้เตรียมตัวก่อนนะคะวันนี้วีไปแล้วขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบในคำทำนายของวีและยังสนับสนุนวีอยู่วันนี้วีไปแล้วสวัสดีค่ะ